ขยะที่มีราคาสูงลิบลิ่วเลยนะ
ในตอน Wish Romance อยู่ที่ห้องโรงพยาบาลพิษณุโลก ห้องนอนโรงพยาบาลพิษณุโลก ห้องเลข 19 ค่ะ พ่อพีกี้กำลังนอนป่วย พ่อพีกี้เพราะเขาว่ามันตายไปแล้ว ก็รู้สึกอะไรคะ
ของนายเนี่ยโนบิตะเห็นมุดตู้
โรคซึมเศร้าค่ะ
กำลังหาของพรีเมียมอยู่
ก๊อฟกำลังไปเยี่ยมพ่อพีกี้ค่ะ ก๊อฟรู้สึก
ที่บ้านของเรา
อีกหนึ่งวันที่ก๊อฟรู้สึกเจ็บปวดค่ะ ก๊อฟรู้สึกหน้าอกเจ็บมากค่ะ โรคเจ็บ โรคซึมเศร้าค่ะ
บอกสิ
น้ำตาซึม น้ำตาคลอ
ก็มันเจ็บใจนี่นะอยากจะทำให้หมอนั่นน่ะอึ้งจน
น้ำตาหยด
แต่ว่านะ
น้ำตาถึงแก้มนี่ค่ะ
ว่าจะหาเจอกันได้ง่ายๆ
ก๊อฟกำลัง นั่งนอนหลับอยู่ใต้เตียง
ได้ใช่ไหม
พ่อพีกี้ จะร้องของไหม พ่อพีกี้มันนอนป่วย ส่วนก๊อฟนั่งนอนหลับอยู่ค่ะ
ให้ซึเนโอะอึ้งจนพูดไม่ออก
ก๊อฟรู้สึกเศร้ายังไงก็โรคเจ็บ
แน่นอนสิเชื่อใจฉันได้
น่าสงสารจังค่ะ
อย่างนั้นก็ สติ๊กเกอร์
น่าสงสาร
ถ้าไอ้นี่แปะลงไป
ก๊อฟกอดพ่อพีกี้
พรีเมียมหมดเลยใช่ไหม
น่าสงสารจัง ทำยังไงดี เหมือนพินอคคิโอลุงหนูไปเลยไหม ก๊อฟใส่ชุดอะไรคะ ใส่ชุดนักเรียนค่ะ ก๊อฟใส่เสื้อนักเรียน ใส่กางเกงนักเรียนสีดำ ก๊อฟผมสีดำเหมือน Love Sick The Series Season 2 EP 11 อีกหนึ่งวันที่แสนเจ็บปวด
โอเค
ก๊อฟใจละลาย ใจสลาย
กระดาษนี่ก็จะกลายเป็นของพรีเมียม
ก๊อฟกอดพ่อพีกี้ ก๊อฟจะเป็นเด็กดีแล้วค่ะ
มาเลยรัตตี้
เศร้าเก่ง ร้องไห้เก่ง
เอามาเลยเอามา
น่าสงสารจัง
ตีโฮมรันได้
ก๊อฟกำลัง
ไปดูการแข่ง
รู้สึกร้องไห้อยากจะกอดพ่อพีกี้ ก๊อฟเสียงร้องไห้น้ำตาซึม สาเหตุที่ร้องไห้ ก๊อฟเสียงร้องไห้ น่าสะอึกสะอื้น ก๊อฟเสียใจมาก
ว่าอันนี้ถ้าจำ
ดูแล้วร้องไห้ ก๊อฟเสียงสะอึกสะอื้น จะเป็นเด็กดีเหมือนการ์ตูนผาแอนิเมชันเรื่องตอนผาสีเขียวค่ะ น้องส้มปวดท้อง แม่คะแม่หนูปวดท้องจังเลยค่ะ แม่ปลอบใจน้องส้ม ปวดมากไหมลูก และปวดยังไง หนูอื้อไม่ออกค่ะ
ไปได้ยังไงกันเล่า
ส่วนพี่กี้รู้สึกโกรธค่ะ พี่กี้โมโหอยู่ค่ะ ส่วนพี่กี้โกรธอยู่ค่ะ พี่กี้ คิ ถึงพ่อพิกกี้ค่ะพ่อพิกกี้รักเขาว่ามันตายไปแล้วเดี๋ยวก๊อฟก็จะร้องไห้เสียใจค่ะ ส่วนพีกี้ไม่รักพ่อพีกี้แล้ว พีกี้นั่งบึ้ง พีกี้นั่งโกรธพีกี้มันโกรธเด็กที่เอาแต่ใจ อาละวาดพีกี้อารมณ์หงุดหงิด พีกี้ไม่รักพ่อพีกี้แล้ว พีกี้โกรธเก่ง พีกี้ไม่ร้องไห้เก่ง พีกี้เป็นเด็กดื้อ ไม่เชื่อฟังยายหลามพีกี้กำลังหงุดหงิดพีกี้โกรธอยู่ เดี๋ยวโดนยายหลามเขาตีเอายายหลามมาตีพีกี้ ยายหลามใจร้ายจะตีพีกี้พีกี้ร้องไห้งอแงเอาแต่ใจเป็นแพรวาไม่กินผัก แพรวา ร้องไห้ตะโกนเสียงดังแพรวาไม่กินผักแพรวาไม่กินนมหนูจะกินไก่ทอดแพรวาอือไม่ออกค่ะเหมือน crying moment one mini mouse crying